ซิดนีย์สดใสมาก น้องเกล เซลฟี่กับพี่ชาย ทำท่าจุ๊บปากกับแม่ชม ภายหลังจากที่ครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์เดินทางถึงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตและลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกล ลูกสาวตัวน้อยก็ลงรูปภาพครอบครัวให้ได้ดูตั้งแต่เริ่มทริปเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดแม่ชมและพ่อน็อตนั้นก็ได้ไปเที่ยวที่ซิดนีย์กันต่อ และก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมโชว์ความน่ารักสดใสของครอบครัว สายฟ้าพายุก็ดูจะสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนเล่นกันด้วย และก็ไม่ลืมที่จะดูแลน้องเกลไปด้วยกัน ส่วนน้องเกลเนี่ยก็น่ารักสดใสเกินร้อยจริงๆค่ะ ทั้งภาพที่ถ่ายรูปกับพี่พายุที่ว่าน่ารักแล้ว มาเจอช็อตที่น้องเกลทำปากจุ๊บแบบแม่ชมถ่ายรูปคู่กันอีกน่ารักมาก เห็นน้องเกลทีไรก็มีแต่รอยยิ้มจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ